สหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการฝ่ายรัฐสภาจำกัด ชวนทุกท่านทำความรู้จักสิทธิและประโยชน์ของการเป็นสมาชิกสหกรณ์ได้ประโยชน์อะไรกันบ้าง เริ่มแรกคุณจะได้ออมเงิน เพื่อเพิ่มความมั่นคงให้ชีวิตทั้งในปัจจุบันและในอนาคต พร้อมรับเงินปันผลทุกปี และเฉลี่ยคืนดอกเบี้ยทุกปีเช่นกัน ต่อมาคุณจะได้มีโอกาสฝากเงินให้กับตัวคุณเองด้วยอัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งสูงกว่าธนาคาร และยังแบ่งการฝากเงินได้เป็นทุนเรือนหุ้นพิเศษ และเงินฝากพิเศษ ได้รับบริการสินเชื่อ ทั้งรูปแบบการกู้สามัญ กู้ฉุกเฉิน กู้อเนกประสงค์ กู้ปลดเปลื้องหนี้สิน และกู้เพื่อทุนการศึกษาของบุตร และยังมีสวัสดิการที่เป็นโครงการพิเศษและทุนสาธารณประโยชน์สำหรับสมาชิกอีกมากมาย ทุนสาธารณประโยชน์สำหรับกิจกรรมกีฬา ค่ารักษาพยาบาล ทุนการศึกษาบุตรสมาชิก เงินช่วยจัดการศพสำหรับสมาชิกและครอบครัว และโครงการพิเศษเพื่อซื้อโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ ยานพาหนะ การศึกษาต่อและอาวุธปืน มาเป็นสมาชิกสหกรณ์ได้ง่ายๆ ด้วยการสมัครสมาชิกครั้งแรกเพียง ยี่สิบ บาท ซื้อหุ้นสหกรณ์ขั้นต่ำเพียง ห้าร้อย บาทต่อเดือน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการฝ่ายรัฐสภาจำกัด ดับเบิลยู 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 ดอท พาร์ลิเมนต์ ซี โอ โอ พี ดอท คอม หรือ ไลน์ และ เฟซบุ๊ก สหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการฝ่ายรัฐสภาจำกัด